คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินก็จัดมาให้ตามคำขอแล้วนะสำหรับการรวมแนวทางเลขเด่นเลขวิ่ง 9 แนวทาง 9 สำนัก ไปดูกันว่ามีแนวทางจากสำนักไหนบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางแรก แนวทางเลขเด็ดแม่นๆของเลขซองมือทอง ก่อนหน้านี้เราก็ได้ดูแนวทางเลขชุดเต็มของเขาไปแล้วตั้งแต่ต้นงวด แต่ในคลิปนี้แอดมินจะมาเจาะเลขเด่นของเขากันนะคะ และถ้าดูจากแนวทางทั้ง 9 งวด จะเห็นว่าเลขวิ่งเลขเด่นยังไม่หลุดสักงวดเลยค่ะ แต่จะมี 2 งวดในงวด 1 เมษายน กับงวด 1 มิถุนายน ที่เลขเด่นไปเข้าหลักร้อยนะคะ และในงวดล่าสุดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคม เลขเด่น 6 ก็มาหลักหน่วยบนค่ะ สำหรับเลขวิ่งงวด 1 สิงหาคม เลขซองมือทองก็ให้มาตัวเดียวเหมือนเดิมค่ะ เลข 3 นะคะ งวดนี้เลข 3 จะมาไหม จะมาบนหรือว่ามาล่าง ก็มารอลุ้นกันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งตัวเดียว กองปราบเจ้ามือของเจเลไลพัทยา ผลงาน 5 งวดก็เข้ามา 5 งวดรวด แต่ว่าในงวด 1 กรกฎาคม ไม่ได้มาบนนะคะ เลข 9 ไปเข้าหลักหน่วยล่างค่ะ สำหรับในงวดล่าสุดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคม ให้วิ่งบน 3 ตัวเดียว เลข 3 ก็เข้าทั้งหลักร้อยและหลัก 10 บนเลยนะคะ และแนวทางงวดนี้งวด 1 สิงหาคมก็ให้มาแล้ว กองปราบเจ้ามือ วิ่งบนตัวเดียวให้เลข 6 ค่ะ ถึงจะให้บนแต่ก็ต้องระวังล่างไว้ด้วยนะคะ งวดนี้เลข 6 จะมาไหม รอลุ้นกันค่ะ ต่อมาก็ยังคงเป็นแนวทางเลขวิ่งของเจไลไลพัทยานะคะ เป็นแนวทางเลขวิ่ง 2 ตัวบนล่าง ซึ่งผลงานก็มีมาแล้ว 3 งวดติด โดยในงวด 16 มิถุนายน ให้เลข 1 กับเลข 0 เลข 1 ไปหลักหน่วยล่าง เลข 0 ไปหลัก 10 บน งวด 1 กรกฎาคม ให้เลข 2 กับเลข 9 จะมีเลข 9 ไปเข้าหลักหน่วยล่าง และในงวดล่าสุด 16 กรกฎาคม ให้เลข 3 กับเลข 7 เลข 3 ก็มาทั้งหลักร้อยกับหลัก 10 บนเลยค่ะ สำหรับงวด 1 สิงหาคม แนวทางเลขวิ่ง 2 ตัวของเจไลไลพัทยา ก็ให้เลข 2 กับเลข 8 มานะคะ 2 กับ 8 จะมาไหม จะมาตัวไหน จะมาทั้ง 2 ตัวไหม ก็รอดูกันในงวดนี้ค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างของอาจารย์โกย ซึ่งมีผลงานยาวมาต่อเนื่อง 7 งวดติด เข้าทั้ง 7 งวด และมี 4 งวดที่มาครบทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ รวมไปถึงในงวดล่าสุดงวด 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 1 กับเด่น 2 ก็มาทั้ง 1 กับ 2 เลข 1 ไปหลักหน่วยล่าง เลข 2 ไปหลัก 10 ล่าง เลขออก 21 มาทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ ตามกันต่อกับแนวทางงวดที่ 8 ของอาจารย์โกย งวด 1 สิงหาคม เลขเด่น 2 ตัว มีเลข 1 กับเลข 8 งวดนี้เลขเด่น 1 กับเด่น 8 จะมาทั้ง 2 ตัวเหมือนงวดที่ผ่านมาไหม ก็รอลุ้นกันนะคะ ต่อมาก็เป็นแนวทางของอาจารย์นัทซึ่งแอดมินก็ได้ลงแนวทางชุดเต็มไปตั้งแต่ต้นงวดแล้วค่ะ ในคลิปนี้จะพามาเจาะเลขเด่นเลขวิ่งของอาจารย์นัทกันนะ โดยสถิติที่แอดมินไปตามเก็บย้อนหลังมาทั้งหมด 13 งวด ตั้งแต่งวด 17 มกราคม ก็จะเห็นว่าเลขวิ่งเข้ามาตลอด มีสะดุดแค่งวดเดียวในงวด 16 เมษายน สำหรับงวด 1 กรกฎาคม เลขเด่น 5 ไม่ได้มาในหลัก 10 และหลักหน่วย แต่ว่าไปเข้าในหลักร้อยนะคะ ก็ถือว่าเลขเด่นของอาจารย์นัทยังคงเดินดีมากๆอีกหนึ่งสำนัก และแนวทางงวด 1 สิงหาคม หลายๆท่านก็อาจจะได้เห็นแนวทางไปแล้วในคลิปก่อนๆ ในส่วนของเลขวิ่งเลขเด่น อาจารย์นัทให้มาก็จะมีเลข 6 กับเลข 1 ค่ะ เลข 6 กับเลข 1 จะมาไหม จะมาตัวไหนหรือว่าจะมาทั้ง 2 ตัว งวดนี้ก็รอลุ้นกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคม แนวทางของแอดคมจะเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่าง 3 ตัวนะคะ โดยสถิติที่แอดมินไปตามเก็บมา 10 งวด ตั้งแต่งวด 1 มีนาคม มีหลุดแค่งวดเดียวในงวด 16 พฤษภาคมเท่านั้น สำหรับในงวดล่าสุดงวด 16 กรกฎาคม เลขเด่นบนล่างจะมีเลข 7 เลข 0 กับเลข 1 ปรากฏว่าเลข 1 ไปเข้าหลักหน่วยล่างนะคะ และในงวด 1 สิงหาคมเลขเด่น 3 ตัวแอดคมก็ให้มาแล้วค่ะ เป็นงวดที่ 13 แล้วนะคะ โดยเลขเด่นจะมีเลข 3 เลข 6 กับเลข 7 เลข 3 เลข 6 กับเลข 7 ของแอดคมงวดนี้จะมาไหม รอติดตามกันค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดกรมเกตนุชก็เป็นแนวทางเลขเด่นบนล่าง 3 ตัวนะคะ โดยสูตรนี้เดินดีมา 2 ปีกว่า เพิ่งจะหลุดไปแค่งวดเดียวในงวด 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ และในงวด 16 กรกฎาคมล่าสุด ก็ให้เลขเด่นเลข 4 เลข 6 กับเลข 9 ก็มีเลข 6 ที่ไปเข้าหลักหน่วยบนค่ะ ตามกันต่อกับแนวทางงวด 1 สิงหาคมของแอดกรมเกตนุชเลขเด่นบนล่าง มีเลข 7 เลข 9 กับเลข 2 เลขเด่นของแอดกรมเกตนุชเลข 7 เลข 9 กับเลข 2 จะมาอีกในงวดนี้ไหม รอลุ้นกันนะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขโคตรแม่น ซึ่งก็เป็นแนวทางที่แอดมินลงชุดเต็มไปแล้วเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเจาะเลขเด่นของเขากันนะคะ และสถิติที่แอดมินไปตามเก็บเพิ่มเติมมาตั้งแต่งวด 1 กุมภาพันธ์ ยาวมาจนถึงงวด 16 กรกฎาคม รวมแล้วก็ 12 งวด มีหลุดแค่งวดเดียวครั้งเดียว ในงวด 1 มิถุนายน โดยในงวดล่าสุดงวด 16 กรกฎาคม ก็มาเลขเด่น 3 ตัวเด่นสุดของเขาเลยค่ะ สำหรับงวด 1 สิงหาคม เลขโคตรแม่น ก็ให้เลข 1 เป็นเลขเด่นสุด เลข 5 เป็นเลขเด่นรอง และเลข 6 เป็นตัวสำรองค่ะ งวดนี้มาดูกันว่า เลขของโคตรแม่น เลข 1 เลข 5 กับเลข 6 จะมาตัวไหนนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางเลขเด่นของลาภผลพูนทวี โดยผลงานเลขเด่น 3 ตัวของเขาก็เดินดีไม่สะดุดเลยค่ะ จากสถิติที่แอดมินไปตามเก็บมาตั้งแต่งวด 16 ธันวาคมปีที่แล้ว รวมแล้วก็ 15 งวด ซึ่งก็มาทั้ง 15 งวดรวดเลยนะคะ แต่จะมีงวด 1 มีนาคม ที่เลขเด่นอาจจะไม่ได้มาในหลักหน่วยกับหลักสิบไปเข้าหลักร้อยค่ะ ก็ถือว่าผิดตำแหน่งแค่งวดเดียวเท่านั้นสำหรับแนวทางงวดล่าสุดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคม ก็ให้เด่น 3 เด่น 5 กับเด่น 9 ก็มีเลขเด่น 3 ที่ไปเข้าทั้งหลักร้อยและหลักสิบบนเลยค่ะ และแนวทางเลขเด่นงวดล่าสุดงวด 1 สิงหาคม ลาภผลพูนทวีก็ให้มาแล้ว จะมีเลข 4 เลข 7 กับเลข 8 สำหรับเลขคู่เด่นก็แคปไว้ดูกันได้นะคะ เลขเด่นของลาภผลพูนทวี เลข 4 เลข 7 กับเลข 8 จะมาตัวไหน จะเข้าอีกไหม รอลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางจากเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ คลิปนี้แอดมินก็คัดมาให้เน้นๆสำหรับแนวทางเลขวิ่งเลขเด่น 9 แนวทาง 9 สำนัก ชอบสำนักไหนก็เลือกกันได้เลยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ